Headline News ดรรังสิตวุฒิสุวรรณโรจนาผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา กระตุ้นเตือนเรื่องโรคไวรัส อาร์ เอส วี กิจกรรมพุทธหรรษาพาสุขใจ การประชุมกรรมการบริหารประจำสัปดาห์
ข่าวรอบรั้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันพุธที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ในวันนี้นะครับอยู่กับคุณสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์และกระผมคณินจุลเสวก รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ มากันที่ข่าวแรกครับท่านผู้อำนวยการดรรังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะ พูดกระตุ้นเตือนเกี่ยวกับการป้องกันเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ที่ลานหน้าอาคารสิริวิทยาธร ดรรังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ เตือนเรื่องเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ที่กำลังระบาดในเด็กช่วงอายุระหว่างแรกเกิดถึง สาม ปี ซึ่งในช่วงปลายฤดูฝนต้นหนาว หรือประมาณเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน เด็กที่ป่วยจะมีอาการเบื้องต้นคล้ายกับเป็นหวัดธรรมดา มีน้ำมูกไหล ไข้ ไอจาม พ่อแม่จึงต้องคอยสังเกตอาการของลูกอย่างใกล้ชิดโดยเชื้อ อาร์ เอส วี สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ผ่านทางเยื่อบุตา จมูก ปาก หรือผ่านทางการสัมผัสโดยตรง จากการจับมือ ซึ่งการติดเชื้อดังกล่าว มักพบในเด็กเล็ก ซึ่งเป็นวัยที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดอาการรุนแรง และเด็กที่มีโรคประจำตัว ผู้ปกครองสามารถลดความเสี่ยงและป้องกันการติดเชื้อไวรัส อาร์ เอส วี ได้ โดยดูแลสุขภาพให้แข็งแรง หมั่นล้างมือให้สะอาด เพื่อป้องกันการติดต่อทางการสัมผัสทำความสะอาดบ้านอยู่เสมอ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อ สวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ในที่แออัด หรือในบริเวณสาธารณะ ให้เด็กดื่มน้ำอย่างเพียงพอ เพื่อลดภาวะขาดน้ำ และช่วยขับเสมหะ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กที่ยังไม่หย่านม สามารถให้เด็กดูดนมได้มากที่สุดตามความต้องการ แยกอุปกรณ์และภาชนะต่างๆของเด็กไม่ควรใช้ร่วมกัน
ไปต่อกันที่กิจกรรมพุทธหรรษาพาสุขใจค่ะ ที่สนามหญ้าเทียมศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา คณะครูบุคลากร ได้นำผู้ปกครองและนักเรียนทำกิจกรรมพุทธหรรษาพาสุขใจ โดยมีกิจกรรมการเรียนการสอนได้แก่เกมช้อนและตักวัตถุในน้ำ โดยให้นักเรียนแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม ทำกิจกรรม สาม ฐาน โดยฐานแรกคือการช้อนยางโดยใช้ตะเกียบ จากนั้นนำยางไปไว้ในภาชนะที่เตรียมไว้อีกฝั่ง ฐานที่สอง การตักลูกปัดโดยใช้ช้อน และฐานที่สาม คือการตักฝาขวดน้ำโดยใช้ที่ตักแบบตะข่าย โดยให้นักเรียนทุกคนได้หมุนเวียนทำกิจกรรมครบทั้งสามฐาน กิจกรรมที่สองคือเกมกล่องลูกบอลหรรษา โดยให้นักเรียนขึ้นบันไดและสไลเดอร์ลงมา แล้วโยนกล่องลูกบอลหรรษาเหมือนการทอยลูกเต๋า เมื่อนักเรียนเห็นสีลูกบอลบนกล่องแล้ว ก็ไปเก็บลูกบอลสีนั้นนำไปใส่ตะกร้าที่เตรียมไว้ กิจกรรมที่สามคือการทำหมวกกระดาษม้า โดยให้นักเรียนระบายสีบนกระดาษที่ถูกตัดเป็นรูปม้า แล้วติดรูปม้านี้ลงในกระดาษแข็งขนาดเท่าศีรษะเด็ก จนได้เป็นหมวกกระดาษม้า ส่วนในช่วงบ่ายเป็นการทำน้ำสองสี โดยการเตรียมน้ำหวานสีแดงและสีเขียว โดยให้นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงของสีเมื่อนำมาเทรวมกัน แล้วใส่น้ำและน้ำแข็งดื่มชิมรสชาติ จากนั้นจึงพานักเรียนและผู้ปกครองไปยังฟาร์มจิ้งหรีดภายในศูนย์ โดยได้มีการให้ข้อมูลในการเลี้ยงจิ้งหรีด โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้นักเรียนได้พัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ได้เต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล พัฒนาทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้การประสานสัมพันธ์ระหว่างตากับมือ ทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ทักษะการรับรู้และแสดงออกทางภาษา ทักษะทางสังคม และทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ
ไปปิดท้ายกันที่การประชุมกรรมการบริหารประจำสัปดาห์ครับ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ เป็นประธานในการประชุมกรรมการบริหาร การรับทราบผลการดำเนินงาน โครงการกิจกรรมต่างๆในรอบระยะเวลาที่ผ่านมา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวางแผนการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในอนาคต อาทิ การนิเทศหน่วยบริการและห้องเรียนสาขา ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พาน้องท่องโลกกว้างปีสี่ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด พฤศจิกายนเป็นต้น ณ ห้องประชุมสุรนารี ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวันเช่นเคยค่ะ จงเลือกคบคนที่ฉลาดแก้ไขและหลีกให้ไกลคนที่ฉลาดแก้ตัว
เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว คุณสุภลักษณ์คมไทยสงฆ์กระผมคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ